สวัสดีจ้ะ มาคนเดียวอีกแล้ว ฉันเดินผ่านสวนนี้มา เห็นเขาเอ่ออะไร น่าจะชกมวยกันฉันก็ไม่รู้เหมือนกันโอเค ก็เดินผ่านมาทางด้านนี้โอเค มาคนเดียวจ้ะคุยเดียว ได้ทุกเมื่อตลก ถุงเดิม ใช้นานแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนโอเค บางคนจะว่าเดินพูดคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเอา ก็กูมาคนเดียวจะให้กูพูดกับใครตลก ก็ต้องพูดคนเดียวใช่ไหม มันก็จะฮอตฮอตหน่อยเลย เฮ้ย มาคนเดียวก็ต้องพูดคนเดียวสิจ๊ะแหม จะให้พูดกับคนอื่นเหรอตก อันนี้เขาเรียก ซอยหมาเดินตลก <laughs> มันเล็กอะดูดิ มันเล็กโอเค ก็เดินไปซอยนี้ ซอยหมาเดิน กูนี่แหละเดินตลก โอเค เดินลัดเลาะมาเนี่ยโอ๊ยทำไมเขาปิดหมดแท้ จะไปได้เหรือเนี่ยเขาจะเปิดไหมวะ ร้านนี้คือร้านที่มาซื้อเป๊ปซี่ประจำโอเคโค้กอะไรอย่างงี้โอเค ซื้อจากนี้ โอ้ยเหนื่อยว่ะ ใส่หน้ากากเหนื่อยกว่าไม่ใส่อีกอะ ไม่อยากถ่ายนะคะตรงนี้เพราะว่าอะไรมันมีคนตายตรงนี้โอเคแบบ ทางนี้โอเคก็เลยแบบว่าไม่อยากถ่าย เมื่อกี้พวกแม่ๆเดินไปแล้วก็แบบว่าอุ้ย sorry ไปเตะใส่เขา เมื่อกี้พวกแม่ๆเดินไปแล้วก็ shut up Why don't you tell yourself to shut up? Why tell me? I don't say anything. I just walk. นี่นะคะ New Fashion ของกูนี่แหละ New Fashion นี่หน้ากากตลก ไม่มีอะไรทำก็ทำคลิปเกรียนไปอย่างนั้นแหละโอเค บอกตัวเองเถอะค่ะ ก็เพราะเป็นแบบนี้แหละถึงเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเพราะว่าปากเสียนะคะต้องปรับปรุงปากตัวเอง นะ เพราะเป็นแบบนี้นะคะคุณสามีถึงว่าไปมีเมียใหม่นะคะเพราะว่าตัวเองปากเสียต้องปรับปรุงปากตัวเองค่ะบอกพวกแม่เลี้ยงเดี่ยวบางคนนะคะ ที่เดินมาแล้วก็แบบ กระแนะกระแหน่อันนั้นอันนี้นะคะโอเค ดูหัวฟูมากเลยอะกว่าจะเดินไปถึงเนี่ย หัวฟูเลย การที่จะทำให้ผู้ชายจะบอกนะคะการที่จะทำให้ผู้ชายอยู่กับเราไม่ทิ้งเรานี่นะคะ ต้องมีความอดทนนะคะแล้วก็ คือเราไม่หาเรื่องใครอย่างนี้อยู่ตามภาษาไม่ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณไปหาเรื่องคนอื่นเขาอย่างเงี้ยไม่มีผู้ชายอยู่ที่ไหนอยู่กับคุณได้หรอกค่ะ If you got attitude, all men will leave you and you will be the single mom, okay? So just to keep the your marriage, yeah, I teach somebody, you have to keep your uh your mouth, okay? Be nice with everyone, talk nice with every, anyone, not like attitude, okay? If you got attitude, you'll be single mom forever without husband because no man can uh can take care of you. They don't like your mouth because you talk too much, okay? Mm-hmm. I want to teach someone. อ่ะไปซื้อของมาเลยไม่ได้ถ่ายว่าตอนซื้อของตลกก็มาแบบนี้เลยโอ้ยทางนี้มาถ่ายทางนี้อีกแล้ว ก็คือว่า ได้อะไรมานะเพื่อนๆเดี๋ยวจะทำรีวิวตรงนี้เลยแล้วกัน จะได้ไม่ต้องไปทำรีวิวไกลโอเคเปิดเปิดว่าซื้ออะไรมาซื้อลูกชิ้นปลามาแค่นั้นแหละ แล้วก็ เอ่อ อะไรวะ ได้อะไรมาลูกชิ้นปลา มี อันนี้ปูอัดแค่นั้นเอง เค็มเดี๋ยวคนจะหาว่าเค็มตลก ฉันกินแบบนี้นะปูอัดแล้วก็มีลูกชิ้นปลาแบบนี้นะคะ แบบนี้เนาะประมาณสามเดี๋ยวสามแพ็ค three pack แล้วก็อ่า three โอเค นี่นะคะ ประมาณนี้เพื่อนๆ โอเคสามห่อสี่ห่อ ก็มีเงินสด เอ่ยมีเงินอยู่สี่มีเหรียญอยู่สี่ปอนด์ก็เลยซื้อมา โอเค ไปส่งเงินให้ลูกมาค่ะ ก็เลยแบบ ซื้อพอเป็นแบบเรียกอะไร เพราะว่าเราซื้ออาหารตลก เพราะว่าถ้าเกิดอย่างอื่นเขาจะไม่ให้มาส่งไง เอ้ย มันล็อกดาวน์ไม่ใช่เหรอ ถ้ามาอย่างอื่นนะมันก็จะไม่นั่น เราก็เลยต้องมาซื้ออาหาร โอเค ตลก เป็นข้ออ้างในการซื้ออาหาร ไม่ใช่หรอกอยากกินด้วยแหละเออ ก็เลยแบบประมาณนี้ นี่แหละเพื่อนๆฉันว่าจะถอดหน้ากากแล้วฉันรู้สึกว่าอึดอัด โอเคเดี๋ยวอยากมี art art มีรูป art art ตลก ดูให้ดูตัวนี้ผิดแปลกกว่าเพื่อนเลยสีขาว นอกนั้นก็สีเดียวกันหมดมีตัวเดียวสีขาว ผิดกลุ่มหรือเปล่า ผิดพ่อผิดแม่หรือเปล่าลูกทำไมมาตรงเนี้ยสีขาวตัวเดียวอะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็มาถึงบ้านเราแล้วนะคะ โอ้ เดินมาแล้วก็ฟังเพลงเอวลัดปัดไปด้วยนะคะ โอเค ถึงน่าจะฮิปฮอปตลก ตลกเดี๋ยวก่อน ถึงน่าจะฮิปฮอปแต่ว่าฟังหมอลำนะคะ โอเค ตลก เปิดมาตลอดทางเอ้ยมันดีว่ะ ฉันชอบเพลงนี้จังเลยเอวลัดปัดนะคะ เพื่อนลองไปฟังดูนะคะ ไม่ได้โฆษณานะคะ แต่ว่า เออ มันมันแบบมันเพลงเป็นเพลงเต้นแบบเออสนุกดีโอเคฉันก็ฟังมาตลอดทางแล้วนี่จะถึงบ้านแล้วค่ะ จะถึงบ้านแล้วนะคะอุ๊ย ทำไมนมต้องโด่งขนาดนี้คะเนี่ย ตลกมาก ในที่สุดฉันก็ถึงบ้านแล้ว ดีจริงๆค่ะ ไปส่งค่าขนมให้ลูกมานะคะวันนี้ เดี๋ยวให้ดู อันนี้เต็มๆแบบถ่ายไกลๆแบบยื่นมือสุดเลยนะ ประมาณนี้นะคะโอ้ย โอ้พระเจ้า จบการทำรีวิวตลก โอ้ย ตัวอะไรอ่ะเหมือนตัวผึ้งอ่ะ จบการทำรีวิวแต่เพียงเท่านี้เพราะว่าจะถึงบ้านแล้วนะจ๊ะ